อ้ายพร้อมเปย์พร้อมแจก ต่อให้ต้องบ่มีแดกก็ตามอย่าว่า สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับผมช่างกลางติดหล่อมื้อนี้ผมสิพามาซ่อมพัดลมครับ อาการเสียของน้องเพราะเขากดเปิดพัดลมมันบ่หมุนนะครับ โอเคครับเราไปทำการซ่อมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกผมก็จะเริ่มจากกดน้ำร้อนกินกาแฟก่อนเลยนะครับ เพราะว่าสร้างพ่วมตื่นจากนอนเว้นนะครับ นอกเรื่องระบาดนี่ โอเคครับเราไปทำการซ่อมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกผมก็จะเริ่มคลายน็อตจากฐานพัดลมทางใต้นะครับ เพราะว่าผมจะเริ่มเช็คตั้งแต่สายไฟนะครับ ผมได้สังเกตเห็นสายไฟมีรอยเทปพันสายไฟนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ผมคลายน็อตออกมาแล้วนะครับ ผมก็จะตั้งมิเตอร์เพื่อทำการวัดกันเลยนะครับ หลังจากตั้งมิเตอร์เสร็จแล้วผมก็ทำการวัดเลยนะครับ เพราะผมวัดขาแรกเข็มมิเตอร์ก็ขึ้นปกตินะครับ ผมก็ลองเปลี่ยนมาวัดอีกขาหนึ่งนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการวัดนะครับฮึเข็มมิเตอร์บ่ขึ้นบาดนี้ ผมก็ได้เห็นโตการของมันแล้วนะครับ ที่เห็นให้พัดลมบ่หมุนนะครับ โอเคครับ ผมก็ใส่หัวแรงถอดเพื่อทำการเปลี่ยนสายไฟนะครับ หลังจากที่ผมได้ถอดสายไฟออกมาแล้วนะครับ ผมก็ได้ทำการซื้อสายไฟตัวใหม่มาเปลี่ยนเพื่อนนะครับ โอเคครับขั้นตอนต่อไปผมก็ได้ทำการบักกีสายไฟตัวใหม่เข้าไปให้เพื่อนนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ผมได้ทำการบักกีสายไฟแล้วแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะทำความสะอาดประกอบและการทดลองเลยนะครับ หลังจากเสร็จแล้วผมก็ลองเปิดพัดลมเบิ่งนะครับ เว้ยพัดลมหมุนเย็นสวยๆบานนี่ โอเคครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านที่พัดลมกำลังเสียนะครับ ขอบคุณที่เบิ่งผมจนจบครับ